กันปริปปาโมริยา พิธีจุดเทียนขอพรเปิดความสำเร็จ 29 มกราคมสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ทุกท่านได้รอคอยนะครับผมว่าเมื่อไหร่เจ้าเสือนะครับจะทำการจุดเทียนอธิษฐานจิต ต่อหน้าพระพักตร์องค์ปัปป้ามหาเทพพระพิฆเนศวรปางศรีมหาปัญจมุขคณปตินะครับและสำหรับวันนี้นะครับคณะศรัทธานะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับผมได้ฝากให้เจ้าเสือนะครับผมทำพิธีจุดเทียนออนไลน์ต้องบอกว่าพิธีครั้งนี้เป็นรอบปฐมฤกษ์เพราะเป็นรอบแรกของปี 2567 ขอให้คณะศรัทธานะครับผมที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานต่อองค์ปัปป้ามหาเทพพระพิฆเนศวรเทพเจ้าแห่งความสำเร็จให้ตลอดปี 2567 นี้ทุกท่านนะครับผมได้รับพรความสำเร็จสะดวกสบายปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สำเร็จสำเร็จผลเป็นอัศจรรย์ทันใจไร้อุปสรรคเป็นมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีพลิกชีวิตฉับพลันทันใจทุกท่านเลยนะครับ วักรตุนนมหากายาสุริยโกติสมัปปปานิรวิกนามกุรุเมเดวาสรวการเยชุสารวทา โอมศรีมหาปัญจมุขกนปติเยยนมหาโอมภูรภูวัสสวหาตัสสวิตุวเรนยัมประโกเตวสัตถิมหิปิโยโยนะหปโจตยานโอมกังกนปติเย ยานามหา มเหวกระตุนทายทีมหิตันโนตันติปราโจหาบาทโอมวักรตุนดมหากายาสุริยโกติสมัปปภานิรวิกนามกุรเมเดวาสารวกาเยชุสารวดา กังกนปติเยยานามหาโอมกเนชายนมหานมหากายาสุริยโกติสมัปปภานิรวิกนามกุรเมเดวาสารวกาเยชุสารวดาศรีมหาปัญจมุขกนปติเยยนมหา ชามันตุมเฮวนาการุณาเวนมาชิกันเดวปรามาตุมเฮวนาขจัดอุปสรรคเปิดความสำเร็จ มหาสิริมงคลมูรติ ชามันตุมเฮวนาราตีนีปราโมชัมปัตรายีโอมนมาชิกันเดวปรามาตุมเทวนการุณวชัมปัตรายีขออธิษฐานจิตเปิดความเป็นสิริมงคลมหาสิริมงคลเปิดโชคลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีให้แก่คณะศรัทธาทุกรายชื่อทุกนามสกุล ทุกดวงชะตา กลับร้ายให้กลายเป็นดีเปิดด้วยบารมีมหาบารมีอิปรามการุณวชัมปตรายีปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดจงสำลิดสำเร็จผลฉับพลันทันใจทุกประการโอมิปรามการุณวชัมปตรายีภูมินมัสการเดวมหามงคล เกชารัมปุเทวาสันตรหีนีปรมหาการุณวชัมปตรายี เปิดดวงชะตาเปิดราศีเปิดความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยไร้อุปสรรคเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพลิกชีวิตฉับพลันทันใจทุกประการ บัดนี้ตัวของลูกในนามเจ้าเสือบุตรคเนศขอเป็นตัวแทนของคณะศรัทธาบุตรธิดาขององค์ป้าป้ามหาเทพพระพิฆเนศวรปางศรีมหาปัญจมุขคณปติเปิดโลก5เสียนทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศที่ได้ฝากชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้ตัวของลูกได้เป็นตัวแทนในการจุดเทียนเปิดดวงชะตาเปิดความสำเร็จ ไร้อุปสรรคขอทุกชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิดและทุกๆคำอธิษฐานถึงซึ่งองค์ปั๊ปป้ามหาเทพพระพิฆเนศวร คณะศรัทธาท่านหนึ่งท่านใดตั้งจิตอธิษฐานขอพร ในเรื่องใดประการใดก็ตาม ขอเทวมหาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปั๊ปป้ามหาเทพพระพิฆเนศวรอำนวยอวยชัยอวยพรเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีเปิดแสงสว่างในชีวิตเปิดชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าวันวานที่ผ่านมาให้แก่คณะศรัทธาด้วยเถิด โอมศรีมหาปัญจมุขคณปติเยยนะมหาโอมเอกรันตยวิปมเหวกรตุนทายทีมหิตันโนตันติประโจหาบาทโอมวกรตุนนมหากายาสุริยโกติสมัปปภานิรวิกนัมกุรุเมเดวาสารวกาเยชุสารวดาศรีมหาปัญจมุขคณปติเยยนะมหาโอมภูรภูวัสวหาตัสสวิตุวเรญยัมพระโกเตวสติมหิติโยโยนะพระโจตยานโอมศรีมหาปัญจมุขคณปติเยยนะมหาขจัดอุปสรรคเปิดความสำเร็จมหาสุริมงคลมูรติโอมมหาปัญจมุขคณปติภูมินมัสสิกันเดวปรามาตุมเทวนาการุณวชัมปตรายีเปิดโชคลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีขจัดอุปสรรคเปิดความสำเร็จให้แก่คณะศรัทธาทุกรายชื่อทุกนามสกุลทุกวันเดือนปีเกิดทุกคำอธิษฐานปัจจารามัตุมเทวนาการุณวชัมปตายีภูมินมัสสิกันเดวปรามาตุมเทวนาขอให้ปี 2567 นี้ บุตรธิดาแห่งองค์พ่อมหาเทพพระพิฆเนศวรจงได้รับความสำเร็จความเป็นสิริมงคล ด้วยเทวมหาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระป้าพระพิฆเนศวร คัจฉารัมพุเทวมหาเตหินีปรามุชัมปตายีภูมินมาจิกันเดวปรามาตุมเพวนาการุณวชัมปตายี พุทธังเปิดโชคธัมมังเปิดโชค สังฆังเปิดโชค พุทธังเปิดความสำเร็จธัมมังเปิดความสำเร็จ สังฆังเปิดความสำเร็จ เปิดโชค เปิดลาภเปิดวาสนาบารมี ประสิทธิอิปรามการุณวชัมปตรายีภูมินมาชิกันเดวมหามงคลอิปรามการุณวชัมปตรายีเรวาสการุณวชัมปตรายีอิปรามามันตุมเทวนมาชัมปตรา โอมนมาจิการเดวปรามาตุมเทวนาการุณวชัมปตรายีเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีเปิดความสำเร็จเปิดดวงชะตาเปิดราศีคัจฉารัติเฮนาฉันประวีวันนาสัมปตายีปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใด อันเป็นประโยชน์โดยชอบธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จภายใน 3 วัน 7 วันภายใน 24 ชั่วโมง เรวชัมปตรายีภูมินมาจิกันเดวปรามาตุมเหวนาการุณวชัมปตรายีโอมสริหิบัตตุมเหวนาการุณวชัมปตรายี โอมกังกนปติเย ยานามหาเอกทันตยวิปมเหวกระตุนทายทีมหิตันโนตติปราโจหาบาทโอมวกระตุนนมหากายาสุริยโกติสมัปปภานิรวิกนัมกุรเมเดวสรวกาเยชุสารวราโอมภูรภูวัสวหาตัสวิตุวเรนยัมภรโกเทวสถีมหิติโยโยนหประโจตยานโอมศรีมหาปัญจมุขคณปติเยยนมหาภูมินมการุณวชัมปตาเยนมาสิกันเดวปรามัตตุมเฮวนาขจัดอุปสรรคเปิดความสำเร็จมหาสิริมงคลมูรติชามันตุมเฮวนาการุณวชัมปตายีเปิดโชคลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดความสำเร็จหิปรามการุณวชัมโอมนมัสสิกันเดวปรามัตตุมเฮวนาการุณวชัมปตายีโอมโอมกังกนปติเยนมหาโอมกังกนปติเยนมหาโอมกังกนปติเย ยานามหา ขอเทวมหาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์ป้าป้ามหาเทพพระพิฆเนศวรปางศรีมหาปัญจมุขคณปติ ขจัดอุปสรรคเปิดโชคลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีให้แก่คณะศรัทธาที่ได้ฝากให้ข้าพเจ้าในนามเจ้าเสือบุตรคเนศเป็นตัวแทนในการทำพิธีจุดเทียนเปิดความสำเร็จ ไม่ว่าบุตรธิดาของพระองค์ท่านจะอยู่ณสถานที่ใดทั่วทุกมุมโลก ตั้งจิตตั้งใจฝากชื่อนามสกุลและคำอธิษฐาน ฝากทำพิธีในครั้งนี้ขอจงได้รับผลแห่งความสำเร็จฉับพลันทันใจ ด้วยเทวมหาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ท่านด้วยเถิด โอมองค์การพินทุนาถังอุปันนังพรหมโนจะอินโทมหาพิคเนศวรโตมหาเทโว อหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิการิยังประสิทธิเมโอมศรีคเนศมหาเทวาศรีคเนศมหาเทวาศรีคเนศมหากังกนปติเยมหาปรมเทวา